สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคดีๆในการเล่นโหมดติดเชื้อที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในช่วงเทศกาลวันฮาโลวีนไม่ว่าจะเป็นเทคนิคในการเอาชีวิตรอดของฝั่งมนุษย์หรือว่าจะเป็นเทคนิคในการจัดการกับมนุษย์ในฝั่งซอมบี้นะครับซึ่งจะมีเทคนิคอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ สำหรับโหมดนี้จะเป็นการต่อสู้ของสองฝั่งระหว่างฝั่งมนุษย์และฝั่งซอมบี้ ฝั่งมนุษย์ใช้ปืน ฝั่งซอมบี้ใช้กรงเล็บและ skill สำหรับฝั่งมนุษย์ต้องระวังไม่ให้ตัวเองติดเชื้อและเอาชีวิตรอดจนถึงตอนสุดท้าย ฝั่งซอมบี้ต้องทำการแพร่เชื้อให้มนุษย์ทุกคนให้กลายเป็นซอมบี้ และมนุษย์ที่เหลือรอดเป็น3คนสุดท้ายจะกลายเป็น Vanquisher หรือว่าผู้กำราบซอมบี้นั่นเอง สำหรับฝั่งมนุษย์ก็จะมีจุดที่ใช้ในการจัดการกับซอมบี้หรือว่าจุดที่ใช้ในการยิงซอมบี้นะครับก็จะมีจุด A จุด B แล้วก็จุดสุดท้ายก็คือจุด C โดยที่จุดที่ผมแนะนำนั่นก็คือจุด B แล้วก็จุด C นะครับจุด A ไม่แนะนำเพราะว่าซอมบี้สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายเลย โอเคเราจะไปกันที่จุด B กันก่อน ซึ่งเวลาจะนับถอยหลังนะครับแล้วก็จะสุ่มนะครับ ให้ผู้เล่นเนี่ยกลายเป็นซอมบี้เพราะงั้นเรามีโอกาสจะเป็นซอมบี้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับต้องคอยระวังเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆด้วย ไม่มีครับตอนนี้ ฝั่งนู้นนะครับส่วนมากจะเป็นซอมบี้กัน โอเค นี่ครับพยายามอยู่ในจุด B ไว้ให้ดีนะครับนี่ครับมีซอมบี้วิ่งมาแล้ว จุดที่ต้องระวังนั่นก็คือจุดที่อยู่ตรงด้านหน้าจุดนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่อยู่ด้านหลังนะครับที่ซอมบี้สามารถเข้ามาได้ เพราะงั้นเราต้องระวังอยู่2จุดด้วยกัน หากมีโอกาสนะครับ หรือว่าเราคิดว่าเราปลอดภัยเราสามารถวิ่งลงไปเก็บ booster ได้ซึ่งเป็นการตัดกำลังของซอมบี้ได้นะครับนี่ครับ วิ่งไปเก็บ booster อย่างนี้ ทำให้ฝั่งซอมบี้เนี่ยไม่สามารถกลายเป็นบอสได้นั่นเอง แต่ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงมาก เอาละครับคราวนี้ เรามากันที่จุด C กันบ้าง การเอาชีวิตรอดในจุด C มีจุดที่เราต้องระวังอยู่2จุด จุดแรกนั่นก็คือการที่เราจะยืนอยู่ตรงขอบอย่างนี้นะครับจะเป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะครับเพราะว่าซอมบี้สามารถกระโดดตีได้ เพราะงั้นนะครับให้เรายืนอยู่ติดกำแพงอย่างนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนั่นก็คือจุดนี้นะครับที่ซอมบี้สามารถกระโดดมาได้นะ จะเป็นซอมบี้หรือเปล่าไม่ กลับไป โอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ซอมบี้เต็มเลย ต้องช่วยเพื่อนแล้วพินอคคิโอมานี่ กลับไป โอเคหลังจากนั้นให้เราทำการยืนแอบข้างในนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางยาวนะครับการที่ซอมบี้จะวิ่งมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะว่าซอมบี้นี่จะโดนยิงตายก่อนนั่นเองโอ้จุด B คนเยอะมาก นี่ครับเราต้องระวังนะครับพวกซอมบี้ที่กระโดดมาจุดนี้นะครับ อันตรายมาก นี่ครับมีซอมบี้มาแต่ว่านี่ครับเป็นทางยาวอย่างนี้นะครับการที่ซอมบี้จะวิ่งมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย มันจะต้องตายก่อนแน่นอน โอเคนี่ครับถอดใจวิ่งหนีไปแล้ว แต่ว่าโอ้โหค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับเพราะว่ามีอยู่2คนเท่านั้นนะครับสำหรับจุดนี้ วิ่งมาแล้ว2ตัวตาย ตาย เอ้ยอย่า เกือบไป วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาก็ต้องหลบ มาแล้ว อย่าเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้มันมากันรัวๆเลยคุณผู้ชม แต่ว่ามาไม่พร้อมกันนะครับเอาเดี๋ยว เอ้ยจุดนั้นแตกโอ้โห เอาแล้วไงคราวนี้เหลือแค่จุด C เท่านั้นที่เราต้องรักษาไว้เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนโอเคมีมาสมทบอีกหนึ่งคน นี่ครับต้องระวังซอมบี้ที่กระโดดมาด้วยนะ ยิงตัดกำลังครับยิงตัดกำลัง ปืนที่แนะนำเป็นปืน AK นะครับเพราะว่าเป็นปืนที่รุนแรงนะครับ โอ้โหเดี๋ยวมากันรัวๆเลย จ้า เฮ้ย เอ้าตอนนี้เราเป็นฝั่งของผู้ล่าซอมบี้แล้ว โอ้ยซอมบี้กำลังคลั่งใหญ่เลย ถอยแล้วก็ฟาดถอยแล้วก็ฟาดนะครับเทคนิคในการเล่น ฝั่งผู้ล่านะครับ นี่ครับถอยแล้วก็ฟาดถอยแล้วก็ฟาด ถอยแล้วก็ฟาด ถอยแล้วก็ฟาด ซอมบี้มันดุมากตีตายไปหนึ่ง ตายไปหนึ่ง ถอยแล้วก็ฟาดโอ้ยจะตายจะตายอย่าอย่า เดี๋ยว ขึ้นดิขึ้นดิ สวย โอ้มาอีกแล้ว <laughs> มันมาอีกแล้ว ผมจะตาย เอ้ย นี่ครับไม่ต้องฆ่าซอมบี้หมดก็ได้นะครับเพียงแค่เอาชีวิตรอด ให้ได้นานที่สุดจนเวลาหมดฝั่งมนุษย์ก็จะชนะไปนะคุณผู้ชม และนอกจากนั้นผมยังมีเทคนิคในการเอาชีวิตรอดของฝั่งผู้กำราบซอมบี้ ขั้นตอนแรกให้คุณผู้ชมขึ้นมายังจุดนี้และมาที่จุดนี้ จากนั้นให้ทำการหมอบ และค่อยๆไต่ขอบมาที่บริเวณหลังเสาตรงนี้ ซึ่งซอมบี้จะไม่สามารถโจมตีผ่านรั้วไม้นี้ได้ ซอมบี้จะโจมตีเราได้อย่างยากลำบากมากๆเลยนะครับ ถามว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่นะครับ มันเป็นเทคนิคการเอาชีวิตรอด นี่ซอมบี้ตีไม่ได้นะครับ และซอมบี้ต้องใช้วิธีเดียวกันกับเรานะครับ ถึงจะสามารถเข้ามาโจมตีได้ นี่ครับ จะต้องไต่ขอบมาอย่างนี้นะครับ แต่นี่ครับ กว่าซอมบี้จะไต่ขอบมาได้ก็โดนตีจนตายเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีที่สร้างความหัวร้อนให้กับฝั่งซอมบี้ได้มากสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ผมว่าเทคนิคนี้เนี่ย <laughs> เอาไว้ใช้ยามที่จำเป็นดีกว่าในกรณีที่เราเหลือคนเดียวนะครับ แต่ถ้าแบบเหลือ3คนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปสู้ดีกว่าครับคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชม ซอมบี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ในการต่อสู้กับซอมบี้นะคราวนี้มาที่ฝั่งผู้ติดเชื้อกันบ้าง โดยจะมีซอมบี้อยู่2แบบ แบบแรก speed ซอมบี้จะเป็นซอมบี้ที่มี skill ในการเพิ่มความเร็ว แบบที่2 stealth ซอมบี้เป็นซอมบี้ที่มีความสามารถในการหายตัว โดยผมจะแนะนำเป็น speed ซอมบี้สำหรับจุดแรกที่ผมจะแนะนำนั่นคือการโจมตีมนุษย์ที่จุด A นะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ตรงจุดนี้นะครับ ตรงที่มีกล่อง โดยที่ซอมบี้นะครับสามารถปีนกล่องขึ้นมาได้นะครับ นี่ครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถขึ้นมาจัดการมนุษย์ที่อยู่ที่จุด A ได้แล้ว นี่ เรียบร้อยครับ คราวนี้มาที่จุด B กันบ้าง ให้คุณผู้ชมกระโดดมาที่จุดนี้ แล้วกระโดดมาที่ห้องนี้ จะมีคนที่คอยระวังอยู่นะครับ เพราะงั้นเราต้องอาศัยจังหวะที่คนเผลอ รอครับรอ อาศัยจังหวะที่คนสนใจซอมบี้ตัวอื่น จังหวะนี้แหละ กด skill เพิ่มความเร็ว แล้วกระโดดมาที่จุดนี้ เข้ามาโจมตีได้เลย บอกได้เลยว่าเละ เรียบร้อยครับ นี่ครับ จุด B แตกเป็นที่เรียบร้อย จากการแอบเข้ามาโจมตีจากด้านหลังของเรา โอเค คราวนี้เป็นจุด C กันบ้าง จุดสุดท้ายนะครับ ให้คุณผู้ชมขึ้นมาบนจุดนี้เหมือนเดิม แต่เราจะไม่กระโดด รอจังหวะ กด skill เพิ่มความเร็ว และกระโดดมาที่จุดนี้ นี่ครับ นี่ โอ้โหตายก่อนแต่ว่านี่ครับเพื่อนของเราก็ยังสามารถซ้อนได้ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับจุด C แตกเป็นที่เรียบร้อย และมีอีกวิธีหนึ่งสำหรับจุด C นะครับที่สามารถกระโดดขึ้นไปได้เหมือนกัน นั่นก็คือการมาที่กล่องตรงจุดนี้ ปีนขึ้นมา กด skill และกระโดดขึ้นมาอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าง่ายๆเลยนะครับสำหรับจุด C เพียงเท่านี้เราก็สามารถจัดการกับมนุษย์ที่อยู่ตามจุดต่างๆได้แล้วครับคุณผู้ชม สำหรับการต่อสู้ของซอมบี้ลูกกระจอกนะครับ เราไม่ควรไล่จนเกินไปนะครับคือวิ่งเข้าไปตีแล้วก็ถอยวิ่งเข้าไปตีแล้วก็ถอย เพราะว่าซอมบี้ลูกกระจอกเนี่ยมันตายง่ายนะคุณผู้ชมนี่ครับตีแล้วก็ถอย ฝั่งซอมบี้นี่อยู่นอกวงได้นะครับเพราะงั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าเลือดจะลด ตีแล้วก็ถอย ตีแล้วก็ถอย กะจังหวะให้ดีตีนี่เรียบร้อย อันนี้ก็คือเทคนิคในการเล่นซอมบี้ลูกกระจอก คราวนี้มาที่การต่อสู้ของบอสกันบ้างหน้าที่หลักของบอสก็คือการ buff skill และการแทงนั่นเอง คอย buff skill ให้กับลูกน้อง มันจะเพิ่มความอึดให้กับลูกน้องของเราอย่างมาก รวมไปถึงตัวเราด้วย และเช่นเคย พยายามตีแล้วก็ถอยตีแล้วก็ถอยนะ buff skill นี่ครับเพิ่มความถึก นี่ตายไปแล้วหนึ่งคน นี่ครับจะทำให้ลูกน้องของเรานี่ถึกขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นเยอะเลย เพราะงั้นนี่ buff นี่จำเป็นมากๆพยายาม buff ให้กับลูกน้องของเราด้วยนะเรียบร้อยครับ ก่อนจากกันแถมสักหน่อยครับเป็น bug นะครับคุณผู้ชมเป็น bug ที่อยู่ดีๆดาบของผมมันก็หายไปซะงั้นเลย บอกได้เลยว่าเป็น bug ที่โอ้โหฮามากๆนักรบที่ไม่มีดาบแล้วจะสู้กับซอมบี้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ bug เหรอ อาวุธหาย อะไรวะเนี่ย <laughs> ผมติดบั๊ก ไม่มีอาวุธอะ แล้วเราจะสู้ยังไงวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวตอนนี้ใช้ได้แค่ถ้าไม่ตาย เดี๋ยว โอ๊ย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  ทำไงวะเนี่ยไม่มีอาวุธ <laughs> อาวุธหายไปไหนวะเนี่ย โอเคว่าตอนนี้ผมถ่วงเวลาไว้ก่อนโอ้โห <laughs> นักรบที่ไม่มีอาวุธดาบไม่มี บ้าเลย โอ้ดาบกูหายไปไหนวะเนี่ย โอเคแต่ว่าตอนนี้ซอมบี้เหลือ2นะครับ ก็ยังดีที่ยังชนะโอ้โห